สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> จะพามาดูขั้นตอนการลงสีครับ อันนี้ก็แบบช่างนี้แทบไม่ได้พักครับ โอ้ เหนื่อยเรื่องครับ วันนี้ก็ได้น้องมันมาช่วยทำสีครับ คืองานเชื่อมงานขึ้นโครงที่ผมคนเดียวเลย หาคนมาช่วยเชื่อมครับ แต่เขาก็มาช่วยแค่วันหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีเวียกมีงานของเขาเหมือนกัน สรุปก็คือง่ายๆก็คือผมคนเดียวนั่นแหละ อืม ส่วนงานสีวันนี้ให้น้องมันมาช่วย เจ๊เล็ก ยืงยืงไอ้ยิงใส่สีเทา ไอ้แต่ไอ้แต่โครงหมดพื้นไอ้แต่โครงหน้าซ้ำอ่ะ ส่วนยืงไอ้ยิงใส่สีเทา โครงไอ้ยิงตัดเทา อันนี้ก็ลงพื้นเอ่อลงลงรองพื้นเป็นสีขาวครับเอ่อลูกค้า ลูกค้าเจาะจงมาเป็นสีน้ำเงิน จะคล้ายๆน้ำเงินเอ่อนิวฮอลแลนด์ครับแต่รถลูกค้าจะเป็นฟอร์ดครับ ลูกค้าไปใช้กับฟอร์ด อันนี้ก็ไล่ไล่รองพื้นครับ ถึงจะลงสีสีน้ำเงินได้ ถ้าพ่นสีน้ำเงินไปเลย สีมันจะจะ drop อะครับ มันจะใช้สีเยอะ พ่นไปมันก็ไม่ขึ้นนะเพราะว่าเหล็กมันเป็นสีนี้อยู่แล้วอะ ก็เลยเราต้องลองรองพื้นสีนี้ครับ ลองลองพื้นสีขาวก่อน แต่จริงมันก็ต้องลงเทาลงอะไรไป แต่ว่าผมมีสีขาวผมก็ลงขาวไปเลยครับ ลงขาวจางๆไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไม่ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกเป็นวันนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ก็จะ จะเก็บสีให้เรียบร้อย แล้วก็จะยกของไปไว้ที่นา ที่รถแมคโครอยู่อ่ะ จะยกไว้ที่โน่น แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะม้วนสลิง พรุ่งนี้จะม้วนสลิง สลิงก็มาถึงแล้วครับ สลิงลูกค้าเอ่อใช้เป็นเบอร์ใหญ่ครับ เป็นเบอร์เอ่อสิบเก้ามิลครับ นี่เลยเบลเลอร์เลยเนี่ย อืม ก็ลากสิบล้อได้ แต่ถ้าถามว่าลากได้กี่ตัน ผมขอ ขอตอบว่าแบบ ขึ้นอยู่ที่พื้นที่ครับ อืม ขึ้นอยู่ที่พื้นที่ เอ่อ การใช้งานของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน บางทีเราไปลากรถหนัก หนักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือแบบรถจมนิดหน่อย ถ้ารถจมนิดหน่อยมันก็ได้เยอะครับ แต่ถ้ามันจมหนัก แล้วรถมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็จะลดลงมา เพราะว่าแรงฉุดมันต่างกัน แต่เอ่อตัววินตัวนี้เป็นชุดใหญ่ก็ รับแรงอัดได้เยอะพอสมควรครับ ก็ ต้องทดสลิงนะครับ ลูกค้าต้องทดสลิง ถ้าลากไซส์สิบตันขึ้นไปก็ก็ก็แนะนำให้ทดสลิงครับ ทดสลิงสองรอบ สองสามรอบทบไปเลยยิ่งทบเยอะยิ่งดีครับสลิงเราจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะมาก เป็นเป็นการกระจายแรง เพราะว่าถ้าเรากระจายแรงและสลิงได้เราก็ยืดอายุการใช้งานของสลิงเราได้ครับ ส่วนตัวนี้ตัวสิบหกมิล ว่าจะเอาเข้าของตัวเองก็ยังไม่ได้เอาเข้าครับไม่มีเวลาเลยโอ้ เหนื่อยเอาเรื่องครับทีแรกก็ว่าจะไม่รับแล้วนะเดือนนี้ แต่ลูกค้าเรียกร้องมาครับก็ ไม่อยากขัดใจลูกค้าครับ ตอนนี้ลูกค้าก็โอนโอนมาให้ผมสี่หมื่นแล้วตัวเนี้ย ตอนนี้ผมปล่อยในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ ถามว่าแพงไหมแพงครับแพงเอาเรื่องเลย แต่ตัวเกียร์กับตัวเฟืองท้ายก็ตัดทิ้งไปเลยครับ ตีทิ้งไปเลยเกือบสี่หมื่นละ เฟืองท้ายลูกหนึ่งก็หมื่นแปด ห้าร้อยครับ เกียร์อีก เกียร์ก็ เกือบเกือบแตะสองครับอืมก็ตีไปเลยสี่หมื่นเนาะไหนจะเพลาอีกเพลาเส้นหนึ่งก็สี่พันห้า โอ้เอาเรื่องครับ ยังไงก็ ก็ก็คนที่เคยซื้อของเขาก็จะเข้าใจครับว่ามันมันราคานี้จริงๆ ทำไมผมถึงทำราคานี้ทำไมราคาแพงกว่าวินไฟฟ้า ก็ดูรูปร่างมันครับมันไม่ไม่เหมือนวินไฟฟ้าครับ เอออันนี้คือเป็นเซตที่เราทำไว้ใช้กับกับอ่ารถไถ อันนี้ก็ที่เอามาลองเมื่อกี้ก็เป็น New Holland ที ที สี่ จุดห้าห้า เป็นรุ่นห้าสิบห้าแรง ครับ สามสูบ คือถ้าใช้พวกนี้วินอ่ะเราไม่ต้องออกแรงเลยครับ เราจอดนิ่งๆเลย จอดนิ่งๆเปิด พี ที โอ มันก็จะม้วนมาเรื่อยๆ มันทด ทดกี่ต่อทดสามสี่ต่อเออ ไม่ต้องกังวลเรื่อง พี ที โอ นะครับว่าจะขาดหรือจะมีปัญหากับ พี ที โอ หรือเปล่าคือรถเราไม่ได้ออกแรงครับไม่มีไม่มีเหตุผลใดที่ว่า พี ที โอ ต้องมีเอ่อข้อเสียหายไม่มีรับประกันได้เลยครับ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบใส่การตัดหญ้าครับ การตัดหญ้าเป็นเป็นอะไรที่ พี ที โอ พังบ่อยสุดเครื่องอัดฟางบ้างพวกเนี้ย เครื่องอัดฟางจะใช้แรงกระชาก แรงแรงเหวี่ยงเยอะกว่าครับแต่ถ้าเป็นวินเราเดินเครื่องนิ่มๆครับเราไม่ต้องเร่งเครื่องมาก แทบไม่ต้องเร่งเลยก็ว่าได้ครับแต่ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่ได้ออกคันเร่งช่วยนะ ยังใช้รอบเจ็ดร้อยวินได้ หนักสุดก็ที่ทำไว้ก็มีสิบสามตันแค่นั้นแหละครับนอกนั้นก็ ยังไม่เคยลากครับ ถ้าถามว่าลากได้เยอะกว่านั้นไหม ถ้าถามว่าลากได้เยอะกว่าสิบสามตันไหมมันมันขึ้นอยู่ที่ที่หน้างานนะพูดจริงๆอะ แต่แรงได้เปรียบมันก็ หนึ่งต่อสี่ครับ ใช้รถไถสี่คัน กับมันตัวเดียวมันเอาอยู่ครับเผลอๆมันได้มากกว่านั้นครับ เอ่อการใช้งานมันต่างกัน แรงลากจูงแรงลากจูงรถใหญ่เยอะเยอะก็จริงครับแรงลากจูงเยอะก็จริงแต่ว่า เวลาเราลากแล้วน้ำหนักมันไม่ balance กันรถใหญ่มันจะฟรีทิ้งเฉยๆครับแต่ถ้าเป็นวินวินมันอยู่กับที่วินมันจะปักดินไว้ แรงฉุดมันก็ต่างกันครับ อันนี้ก็ เป็นเป็นชุดที่ที่เจ็ดครับที่ปล่อยไป อันนี้ก็ เดินหนีออกมาครับ เหม็นเหม็นสีสีแหบเลย โอ้ รถเกี่ยวก็ หลบไปก่อนครับรถเกี่ยวยังไม่ได้อัดจาระบียังไม่ได้เช็คดูเลยว่าไปเกี่ยวมาวันนี้มีส่วนไหนสึกหรอหรือเปล่า คือรถเราก็ต้องทำงานครับเราก็ต้องเช็คทุกวัน แล้วงานตัวนี้เราก็นัดลูกค้าไว้อาทิตย์หนึ่งพรุ่งนี้คือครบหนึ่งอาทิตย์คือครบเจ็ดวัน คือนัดก็ต้องเป็นนัดครับเพราะว่าลูกค้าก็เอาไปใช้ดึงรถเกี่ยวดึงอะไร คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปก็มีมีเอ่อคนเห็นคนเห็นผลงานครับว่าเออมันใช้งานได้จริงแล้วมันลากรถได้จริง เขาก็มาคอมเมนต์ใน YouTube ว่าเออเออราคาเท่าไหร่นั่นนี่เขาสนใจปีหน้าเขาจองไว้เลยนะ ก็ได้ครับได้ครับปีหน้าช่วงหน้าฝนอ่ะเออช่วง เอาจริงนะ ถัดจากเกี่ยวข้าวไปอะผมไม่มีเวลาว่างแล้วผมก็ต้องลงงานแมคโครละ เนี่ยคันนี้เอามาทำเทรลเลอร์เนี่ยยังยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย ก็ปีนี้ก็งดรับงานไว้แค่นี้ครับ เจอกันอีกทีก็นู่นเลยช่วงไถนาครับช่วงหว่านข้าว ช่วงนั้นรถแมคโครรถดำจอดผมมีเวลา ใครที่สนใจก็โทรมาคุยกันก่อนได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก ศูนย์ หก สาม สี่ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ เรื่องราคานี่ขึ้นอยู่ที่ที่ ที่ผลงานเอาจริงครับขึ้นขึ้นอยู่ที่ของเลย อยากได้สเปคไหนผมจัดหาให้ได้ครับ อยากได้ตัวหลักแสนผมก็จัดให้ได้ครับ ตัวนี้ตัวนี้น้ำหนักอยู่อยู่ไม่เกินห้าร้อยโลครับ ถึงเหรอวะ <laughs> คิดว่านะคิดว่ามันไม่ไม่เกินห้าร้อยโลครับ แต่มันยาวแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็จดลิขสิทธิ์ทุกตัวแล้วครับอ่าก็ ใครที่คิดจะลอกเลียนแบบอยู่ก็ ก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับเพราะว่า กว่าที่ผมจะทำได้นี่ผมก็ใช้เวลากับมันพอสมควรเลย จดลิขสิทธิ์ก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs> โอ้ ทุกอย่างนี่รายจ่ายล้วนๆเลยครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมไปกินข้าวกัน จะได้มาลุยเอ่อลงสีน้ำเงินกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ